สรุปเนื้อความ3ประการของปัจจัยในอนันตรชาติ ปกตูปนิสยชาติ นานักขณิกกัมมชาติ อนันตรปัจจัย สมนันตรปัจจัย อนันตรูปนิสยปัจจัย นัตถิปัจจัย วิคตปัจจัย ในอนันตรปัจจยุเทศนี้ สรุปเนื้อความมีอยู่3ประการคือ จิต 89 เจตสิก 52 ที่เกิดก่อนๆ เว้นจุติจิตของพระอรหันต์ เป็นอนันตรปัจจัย จิต 89 เจตสิก 52 ที่เกิดหลังๆ พร้อมด้วยจุติจิตของพระอรหันต์ เป็นอนันตรปัจจยุบัน รูปทั้งหมดคือจิตตชรูป ปฏิสนธิกัมมชรูป พาหิรรูป อาหารชรูป อุตุชรูป อสัญญาสัตตกัมมชรูป ปวัตติกัมมชรูป เป็นอนันตรปัจจนิก อาเสวนปัจจัย ในอาเสวนปัจจยุเทศนี้ สรุปเนื้อความมีอยู่3ประการคือ โลกิยชวนะ 47 ที่เกิดก่อนๆ เจตสิก 52 ที่ประกอบ เป็นอาเสวนปัจจัย เว้นชวนะดวงสุดท้ายที่เป็นชาติเดียวกัน ชวนะ 51 ที่เกิดหลังๆ เจตสิก 52 ที่ประกอบ เป็นอาเสวนปัจจยุบัน เว้นกามชวนะจิตดวงที่1และผลชวนะ4ชวนะดวงที่1ของกามชวนะ 29 อาวัชนะจิต 2 วิปากจิต 36 เจตสิก 52 ที่ประกอบ และรูปทั้งหมด คือ จิตตชรูป ปฏิสนธิกัมมชรูป พาหิรรูป อาหารชรูป อุตุชรูป อสัญญาสัตตกัมมชรูป ปวัตติกัมมชรูป เป็นอาเสวนปัจจนิก ปกตูปนิสยปัจจัย ปกตูปนิสยปัจจัย สรุปเนื้อความมีอยู่3ประการคือ จิต 89 เจตสิก 52 รูป 28 ที่เกิดก่อนๆ ที่เป็นพลวะมีกำลังมากก็ดี และอัฏฐบัญญัติบางอย่าง มีอุตุบัญญัติ โภชนะบัญญัติ ปุคละบัญญัติ เสนาสนะบัญญัติ เครื่องมือเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับวิชาการที่เป็นพลวะมีกำลังมากก็ดี เว้นบัญญัติกรรมฐาน สัทธบัญญัติบางอย่าง มีภาษาบาลี ภาษาไทย อังกฤษ เป็นต้น ที่เป็นพลวะมีกำลังมากก็ดี เว้นภาษาของเดรัจฉานและชื่อต่างๆ เป็นปกตูปนิสยปัจจัย จิต 89 เจตสิก 52 ที่เกิดหลังๆ เป็นปกตูปนิสยปัจจยุบัน รูปทั้งหมดคือจิตตชรูป ปฏิสนธิกัมมชรูป พาหิรรูป อาหารชรูป อุตุชรูป อสัญญสัตตกัมมชรูป ปวัตติกัมมชรูป เป็นปกตูปนิสยปัจจนิก นานักขณิกะกัมมปัจจัย นานักขณิกะกัมมปัจจัย สรุปเนื้อความมีอยู่3ประการคือ กุศลเจตนา 21 อกุศลเจตนา 12 ที่เป็นอดีต คือดับไปแล้ว เป็นนานักขณิกะกัมมปัจจัย วิปากจิต 36 เจตสิก 38 ที่ประกอบ ปฏิสนธิกัมมชรูป อสัญญาสัตตกัมมชรูป ปวัตติกัมมชรูป เป็นนานักขณิกะกัมมปัจจยุบัน กุศลจิต 21 อกุศลจิต 12 กิริยาจิต 20 เจตสิก 52 ที่ประกอบก็ดี จิตตชรูป พาหิรรูป อาหารชรูป อุตุชรูปก็ดี เป็นนานักขณิกะกัมมปัจจนิก